ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ขอพบกับรัดาท่านพุทธบริษัทเรื่องพระมหาชนกคงไม่พลาดท่าเมืนเมื่อวันก่อนความจริงเมื่อวันก่อนเข้าใจว่าจะเป็นเล่าเรื่องสวรรณสามเรื่องเหหาเหตุต้นเหตุของสวรรณสามมาเนื่องในความกตัญญูรู้คุณ แต่บางเอิญมือไม่ดีเอาเรื่องสวรรณสามไปวางไว้ที่ไหนก็ไม่ทราบคว้าม,มาได้เป็นมหาชนกตอนเล่ามาเด่นดูหนังสือเพลินไปแต่ก็ไม่เป็นไรต้องขอภยัยแล้วก็ดีเหมือนกันจะได้ทราบว่าคนที่มีความดีมีความกตออัญญูกตเวทีพระพุทธเจ้าสรรเสริญยังไง พระเลาเรื่องต่อไปว่าท่านพระราชาองค์ใหม่คือกลายเป็นคนหูเบาแต่จะมาคิดว่าหูหนักแกหนักเพราะอะไรหนักเพราะฟังคำประจบสอบพอฟังฟังคำยุยงแต่แข็งแสแกเก็บเอาไวมามา้มากๆหูมันก็หนักแต่หูเบาจริงๆมันต้องหูไม่รับ คำไปจบซอฟพอไม่รับการสรรเสริญเยินยออย่างนี้เรียกวหูเบาอย่างหูพระอราหารันต์เช่นเดียวกับหูของพระอราหันต์หรือว,ว่าหูของพระพุทธรูปอย่างนี้หูท่านเบาไม่มีขี้หูคือไม่มีของเหลวในหูเอามาคุยกันต่อไปดีกว่าเรื่องมันจะยืดคนพูดมากจะมันลำบาก เพราะนั้นว่าท่านกล่าวต่อไปว่าตามธรรมดาของโลกย่อมจะมอีอย่างนี้ตลอดการคือผู้ที่ทรงอำนาจวาสนานี่กับความเป็นคนหูเบามันจะเป็นของคู่กันคือหมายความถ้ามีอำนาจวาสนานมาขึ้นมาก็มีคนยกยอปอปั้นยกแบบนั้นยอมแบบนี้ ยกบ่อยๆย่อบ่อยๆใจมันก็อดไม่ได้นักเข้าแล้วเข้าก็ต้องเชื่อถ้าใครได้เคยอ่านท่้งกล่าวว่าถ้าใครได้เคยอ่าสมมติเอานะว่าใครเคยเคยอ่านพงศาวดารจริงก็ดีหรือแม้ว่าประวัติศาสตร์ของท่านชาติไทยก็ดี เห็นว่าคนหูเบานี้มักจะทำให้บ้านเมืองพินาศชิบหายอยู่เสมอเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันความจริงคนหัวเบาหรือเมา,เา,เาในอำนาจคนประเภทนี้ทำชาติเมืองพินาศเราจะเห็นได้ตามประวัติศาสตร์ว่าบางทีความมั่นคงของบ้านเรายังไม่มี แต่ว่าเพื่อนบ้านเข้ามาทำให้เรามีสานะเศรษฐกิจพอทรงตัวได้เพราะอาศัยเขาแต่พราะคนหูเบาเพราะเพราะมัวเมาในอำนาจกลับแต่เพื่อคนที่เขาช่วยชาติให้มีความมั่นคงออกไปพคนสุดท้เราไม่สามารถจะช่วยตัวได้ก็ทำให้คนของคนของประเทศเรา ต้องตกงานตกกายเข้าป่าเข้าดงไม่มีจะกินไม่มีที่จะนอนกันนับเป็นล้านล้านคนนี่ในสมัยโบราณนะที่อาตมาพูดในพูดสมัยโบราณท่านถอยหลังไปหาประวัติศาสตร์ท่านจะพบนี่บ้านเรืองหรือบ้านเมืองเราต้องประสบกับความย่อยยับอย่างในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นต้น ที่บ้านเมืองของเราต้องพ่ายพังแพงพังไปตั้งสองครั้งสองหนก็เพราะวคนหูเมาเป็นสําคัญแต่ว่าในสมัยรัตนโกสินนี้นั้นถ้าเราไม่ลืมกันบ้านเมืองเราก็เกือบจะพินาศไปเพราะกวุคนบางคนที่มีหูหูเบาแล้วก็เมาในอำนาจถ้านงตนว่าเป็นคนพิเศษเป็นคนดี แต่เนื้อแท้จริงๆเราออกผีเข้ามาครองเมืองกันเวลานี้พระราชอำนาจไม่ได้อยู่ที่พระมหากษัตริย์อำนาจอยู่ที่คนบริหารเราก็พบก,กันมาในสมัยที่เรียกกันว่าประชาธิปไตยบางครั้งเราก็ต้องเรียกกันว่าประชาธิปไตยตายแกันไปหมดบ้านเมืองพี่นาศย่อยยับ เงินทองในท้องพระครังก็พินาศไปด้วยแต่ว่าคนพวกนี้ดีเขาจะมีความรู้สึกตัวก็หาไม่ยังเข้าใจว่าตนเป็นคนดีแต่ขออภัยคนประเภทนี้ท่านคงจะตายไปหมดแล้วการที่เอาผีมานินทาก็ไม่เป็นการสมควรแต่ว่าถ้าจะไม่พูดไว้มันก็ไม่ดีเพราะประวัติศาสตร์มีอยู่ ฉะนั้นในฐานะที่อาตมาเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรม,มครูก็ต้องขออภัยท่านที่นำเรื่องที่ไม่สมควรจะพูดมาพูดกันนี่ก็ดีเหมือนกันจะได้เตือนใจบุคคลทั้งหลายที่จะครองเมืองต่อไปถ้ามีอำนาจราชศัก์แล้วก็จงเข้าใจในตัวเองไว้บ้างว่าเราไม่ชอบใจใครที่เขาไทยทำอะไรไว้ ที่มันเป็นทางแห่งความพินาศจงละเว้นการกระทําอย่างนั้นเสียจงคิดว่าอำนาจราชศัสดร์ยศมีได้แต่การเสื่อมยศย่อมมีถ้าหากว่าการครองราชมนสมมติว่ามีอำนาจวาสนาในการบริหารประเทศถ้าเราจะต้องออกก็ออกตามวาระอย่าออกอย่างเขาเฉดมันจะเสียใจภาหลัง เล่าเรื่องนี้กันต่อไปพระเจ้าอุปราชโอรรชนกผู้เป็นน้องก็ถูกคนไปจบสอบพอกล่าวหากล่าวหาว่าท่านจะเป็นขบมหรือก็ไปฟ้องพระเจ้ากรมทีลาว่าถ้าเจ้าน้องยาเธอจะทำการขบฏ คิดคดแต่ผู้พี่ชายเพราะเจ้าอุปราชทรงอำนาจในทางบ้านเมืองมากเพราะใดท่านนี้เพราะว่าพระราชานี่ถ้ามีมหาอุปราชมหาอุปราชนี่ก็มีตำแหน่งคล้ายๆกับเป็นเลขารองลงมาทอย่างน้อยๆเราก็พูดกันสมัยปัจจุบันก็มีอำนาจคล้ายๆกับประหลัดกระทรวง ว่าหลักกระทรวงก็คุมงานประจำมาทั้งหมดรัฐมนตรีก็มีแต่นโยบายฉะนั้นมหาบราชมีอำนาจในบ้านเมืองมากจึงมีจึงถูกยุกยงแต่แข่งแสพี่ชายคิดว่าน้องชายจะกระหมดจะกรบดท่านกล่าวว่าในครั้งแรกพระราชาก็ไม่เชื่อ ต่อมาครั้งที่สองครั้งที่สามไอ้เป็นลมที่มาพัดมาในอากาศที่มาร้ายแรงมีความสําคัญน้อยไม,ไ,มไม่สามารถไมม่สาารถจะทําใจของคนให้ลองลอยไปได้แต่ว่าลมปากที่สําคัญมากเพราะว่าถูกกรอกหูเข้า,าบ่อยๆใจของคนที่มีกิเลสก็ลังเลเพราะคลายหลายวาระเข้าก็เกิดความเชื่อ เชื่อเขาซะแล้วเชื่อเสียจนลืมว่าผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าจะเป็นขบนถเป็นน้องของพระอง์ที่คลานตามกันมาแทๆ้ๆแต่ความจริงก็ไม่แน่เหมือนกันนะพี่กับน้องนี่จะถือว่าซื่อสัตย์สริเัธกันแท้ๆก็ไม่แน่ถ้าเป็นโดนไอ้เจ้าน้องสารพัดผิดเข้าแล้วก็แย่เหมือนกัน ดีไม่ดีพี่มันก็ฆ่าได้ท่านกล่าวว่าเข้าลักษณะที่เข้าหลักว่าอะไรเสาอันเสาหินแปดสอกตอกเป็นหลักไปมาผลักบ่อยๆเข้าเสายังไหวไม่ความรักระหว่างพี่กับน้องก็ตัดได้ถึงกับใส่ให้จับ สั่งให้จับมหาปรารถห้คุมขังไว้ที่แห่งหนึ่งโดยหาความผิดนี่ได้นี่พระราชาแล้วผู้มีอำนาจหูหนักมันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่หูเบาหูหนักรับคำติรับคำเตียนร,ร,รับคำยุงยงส่งเสริมกลายเป็นไอ้เท่าสารพัดผิดไปคำอ๋อ ขออาัยนะถ้าศัพท์นี้ไปชนกับใครขอาภัยด้วยไม่มีเจตนาเพื่อใช้ใครการใช้ศัพท์ว่าเท่าสารพัดพิษเนี่ตมาใช้สุดเสม,มสมอเพราะพิษเจร้ายเป็นราชาผู้ใหญ่ต้องอยู่ในทศพิษราชธรรมแต่การที่มาฟังความคนประจบซอบพอแบบนี้เขาต้องถือว่าเท่าสารพัดพิษคือมีพิษทุกอย่าง แม้แต่คนดีก็หาทางลาดประหารได้ท่านบอกว่าคนล้มอย่าเพิ่งข้ามทาไมล้มแล้วก็ข้ามได้แต่คนจันไหลประเภทนี้แต่ใครล้มอะไรเหยียบเมื่อนั้นเพราะว่าเป็นคนไร้สติไร้ปัญญาไร้าการพิจรารณาซึ่งตรงกันข้ามกับคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ต้องแต่ละว่านิสสัมมะ,ะนังสโย ο, คข่ควรเสียก่อนแนละ้วยังทำดีกว่านี่พระราชาผู้เมีอำ่ายขาดการไข้ควนอย่างนี้ต้องเรียกว่าไอเท่าสารพัดพิษทา่ทานทั้งที่น้องไม่มีความผิดคนไม่มีความผิดก็สั่งไปควบคุมกักขังไว้อย่างแข็งแรงต่อมาพระอุปราชถูกควบคุมโดยหาความผิดไม่ได้ ก็เกิดจะหลบหลีกหนีออกไปคิดว่าจะหนีไปจึงตั้งสตยาทิ่ฐานว่าเดชะพระเสื้อเมืองพระสง์เมืองที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตัวข้าพเจ้านี้ไม่ได้คิดร้ายคิดคตทรยศต่อพี่ชายเลยแต่กลับถูกจับคุงขังทำโทษซึ่งหาความผิดนี้ได้ ถ้าใจเข้าพเจ้าซื่อสัตว์ต่อพี่ชายจริงแล้วก็ขอได้โปรดให้โซ่ตรวนนี้จงหลุดออกจากตนถ้อย่ังั้นแล้วประตูคุกก็จงเปิดออกเห้ไปจากเถิดนี่เป็นคำอธิษฐานความจริงถ้อยคำแบบนี้บางทีคนปัจจุบันก็าจะหาว่าเพอ้อเกินไป แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศัสนาทรงตรัดก็คงจะจริงความจริงคำอธิฐานนี้มีผลสำหรับคนดีเท่านั้นแต่คนเลวไม่ไม,ไม,ไม่ไม่มีทางเป็นอน,นว่าท่านโอระชน,นกท่านเป็นคนดีธรรมเถาประราชนี่นะท่านเป็นคนดีานนนดอาศัยพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองมีหรือเปล่าก็ไม่รู้พระเสื้อเมืองพระกางเกงเมือง ก็เป็นอันว่าเวลานี้ที่เราเรียกกันว่าพระสยามเทวาธิราช้ดยอำนาจวาจาคือเริ่มน่ายความเสื่อสัตสุจริตสุจริตความเป็นคนดีพอสิ้นคำมด,ดีฐานเท่านั้นเดิอมน่ายความสุจริตของท่านพระมหาอุปราชบรรดาเครื่องจองจำทั้งหลายก็หลุดออกจากบ่อพระวรากายของพระองค์ ประตูเรือนจำก็เปิดแบบอัศจรรย์บรรทันมหาอุปราชก็เลยหนียอาไปได้จากนั้นก็ไปซุ่มซ่อนในตามชายแดนดูไม่ได้แล้วสิเผ <c oughs> ืนอยู่ยังไงเขาขังแล้วก็ปล่อยหนีออาไปเขาก็ตามฆ่าต่อมาบรรดาพวกคนละเมืองได้ทราบข่าวว่าพระอุปราชหนีออกมาจากคุกได้แล้ว แล้วเข,เขาก็เห็นว่าพระเจ้าแผ่นดินองค์นี้เชื่อถือไม่ได้ครอบแต่คนประจบสอบพลอไม่มีการทรงธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลานั้นท่านพระมหาอุปราชเป็นคนบริหารประเทศแทนพระราชาเป็นผู้สั่งท่านเข้าถึงคน บรรดาประชาชนมีความรักมีความเคารพเพราะท่านเป็นคนเป็นผู้ทรงธรรมมีน้ำใจดีอบอ้อมอารีแต่คนไม่ล้างผลาญเงินในท้องพระครังไม่ใช่ว่ามีอำนาจแล้วก็จัดสันเงินเอาไปล้างผลาญกินกันแบ่งกันอย่างสมมติว่า ไอ้ใครที่เขาไม่ขาดทุนก็บอกว่าเขาขาดทุนจะเอาเงินไปเกลือกคุณแต่แบ่งเข้ากระเป๋าซะบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นเมือม่อบรรดาประชาชนเห็นว่าพระราชานี่คบไม่ได้เชื่อคนประจบสอคอแม้แต่นอนในไส้เช่นพระมหาอุปร,ราชซึ่งเป็นคนดีก็สามารถจะก็ยังจับเอาไปฆ่าเอาไปขังเสีย แล้วก็ถ้าคนอย่างเราล่ะคนดีอย่างนั้นน้องชายท่านคิดฆ่าได้คนอย่างเราท่านก็อาจจะฆ่าได้เหมือนกันคิดอย่างนั้นเพราะอาศัยความรักในพระมหาอุปราชมาก่อนเห็นว่าท่านทรงความยุติธรรมยึงนด้พากันไปเข้าไปเฝ้าและไปสมัครสมัครเป็นพักเป็นพวกพระเจ้าอุปราชเป็นมากอยู่เป็นจานวนมาก เมื่อพระมาหาอุปราชได้ไพร่คนมากตอนนี้คนมากขึ้นแล้วทีตอนนี้พระเจ้าแผ่นดินไม่กล้าส่งคนติดตามเช่นแล้วในตอนก่อนส่งคนติดตามแ้วแท่งหน,นีไปไกลไม่พบตอนนี้ปรากฏว่าพระมาหาอุปราชมีคนมากจัดเป็นกําลังกองทัพไปเต็มที่แล้วพระเจ้าแผ่นดินไม่กล้าตาม เพราะว่ากลัวจะเกิดสึกสงครามขึ้นกลางเมืองโดยทราบดีว่าถ้าส่งคนออกไปจับพระมหาอุปราชก็จะต้องสูงก,ก็เลยทำใจดีไม่ติดตามให้ใจดีตอนนี้ใจดีเพราะกลัวไม่ใจดีเพราะเบกขาแล้วไม่ได้ใจดีเพราะเมตตาสำหรับพระมหาอุปราช มารวบรวมไพ่ผลได้พอทมงคนแล้วก็คิดป่าในสมัยครั้งก่อนเราเสื้อสัตา์สุจิริก,กับพี่ชายแต่ก็ถูกพี่ชายหาว่าเราเป็นขบฏจับมาคุมขังจะต้องทำจนถึงต้องทำสตยาธิฐานยิงได้หลุดออกมาได้ตอนนี้ไปเราจะต้องทำความชั่วตอบแทนพี่ชายสิบ้าง ความจริงจะหาว่าท่านชั่วก็ไม่ได้หลังจากที่พระมหาอุปราชต้องถูกขังและโพ่นอำนาจไปบรรดาเจ้าพวกประจบสอบพอทั้งหลายเหล่านั้นก็เข้าไปขอสิทธิพิเศษในฐานะที่พระราชาทรงโปรดเบียดเบียนบรรดาประชาราชทั้งหลายดีไม่ดีกองทหารตั้งอยู่ตรงนี้ มันก็ยุให้คนให้เลื่อนทหารไปตั้งอยู่ตรงโน้นเงินในท้อในคลังดินดีก็ออกมาแบ่งกันใช้เสียแบ่งกันกินเสียแล้วเก็บภาสียก่อนละันดรไม่นับในที่สุดก็เบียดเบียนประชาชนหลายพวกพ้องของเขาดีอกดีใจกันร่ำรวยกันมากแต่ถ้าว่าประชาราช์ทั้งหลายหน้าเศร้าไปตามๆกัน นี่ทนไม่ไหวแล้วพากันหนีไปหาพระมหาอุปร,ราชก็ไปเล่าความจริงให้ฟังว่าเวลานี้ไม่ไหวแล้วบ้านเมืองเต็มไปด้วยความยุคเห็นเพราะคนจังอะไรมันคมเหงน้ำใจสิ่งกันแล้วกันต้องการอะไรอย่างแบบไหนมันเอาทางนั้น แม้แต่บ้านเรือนของใครสถานที่ใดๆที่เป็นส่วนกลางมันไม่ชอบใจพวกมันเผามันก็ไม่มีความผิดแต่พวกเราทำอะไรขึ้นมาสักนิดมันหาว่ามีความผิดจับไปลงโทษด,ด้วยนานา,นาเ,นเหตุนา,นานาประการเป็นอันว่าเมื่อประหาอุปราชทราบเหตุการณ์ดังนั้นก็ตื่นตังใจ สงสารบรรดาประชาชนทั้งหลายว่าโอหนอพี่ชายของเรานี่เป็นพานเสียจริงๆบรรดาราษฎรชายและหญิงได้รับความทุกแบบนี้ทนไม่ได้จิงตัดสินใจว่าถ้าใครเด็ดีถ้าใครเขาคิดว่าเรานี้เป็นขบดเราก็ยอมถ้าหากเราก็จะยอมตายเพื่อความสุขของคนหมู่ใหญ่ ยึงได้ตัดสินใจว่าถ้ากันถ้าเช่นนั้นเราก็จะต้องขอยึดอำนาจในการปกครองเอารวลาชาวนี้เป็นได้สักแปดเดือน้วไม่ถึงก็ไม่ทราบ <c oughs> เป็นพระราชาได้หน่อยเดียวในหูแววแววเบาๆที่แรกก็หูเบานะักขร้กก็หูหนักขอรับคำพ่อหยอยุโยงส่งเสริม ไม่ทราบว่าเป็นพระราชาครบปีหรือเปล่าเป็นอันว่าพระเจ้าโอรชนกก็รวบรวมพรไพรพพระมหาอุป,ปร,ราชนะมีสะเสบียงอาหารพร้อมแล้วก็ยกกองทัพเข้ามาอย่างเมืองมิถิลามหานครบรรดาหัวเมืองไรทางรู้ข่าวว่าทัพของพระมหาอุป,ปร,ราชเค้นเข้ามาก็ไม่มีใครสู้ จะไปสู้ยังไงก็เกลียดไอ้คนไปจบพระราชาแล้วก็เกลียดพระราชาหัวเบาหาคนสู้ไม่ได้กลับยกพวกไปเข้ากับพระมหาปร,ราชสกแทนที่จนะสู้ในยกกำลังผลมีเท่าไรร่วมโดยทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเด็กคนแก่ไปเด้กันหมดอาวุธยุธทธภัณร์อย่างอื่นไม่มีก็เอา จอบบ้างเสียมบ้างสากบ้างกระบองบ้างถือไปเป็นแถวกลายเป็นทัพมาวามาก็มีทั้งคนหนุ่มทั้งคนสาวทั้งเด็กทั้งคนแก่ทั้งผู้ชายผู้หญิงกองทัพใหญ่มากเมื่อพระเจ้าโพลชนกก็เลยได้คนมากขึ้นเอาแหมนี่ต้องสือเขียนยังไงเนาะเป็นอันวา่าพระมหาอุปราชก็เลยได้คนมากขึ้น ทัพก็ยกมาได้โดยรวดเร็วเพราะหาคนต้านทานไม่ได้ไม่มีใครทานมีแต่เขาสนับสนุนมาจนกระทั่งถึงชาญพระครนจึงมีสารส่งเข้าไปทารบ <c oughs> อี่ตอนทารบนี่มันนึกถึงพระเจ้ายี่อ้ายแล้วเจ้ายี่นะที่พระราชวิดาตายแล้วสองพี่น้องนี่เกิดแย่งราชสมบัติ พยาจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินแต่ว่านี่ไม่มีคนที่สามนะถ้ามีสองเท่านั้นแหละพระเจ้าอายเจายี่นะมีพระเจ้าสามพระยาอยู่ด้วยรบกันไปรบกันมาเลยตายทั้งสองคนพระเจ้าสามพระยาไม่ได้เคยคิดว่าจะเป็นพระราชาเลยต้องเป็นพระราชาแต่องค์นี้ไม่อย่างนั้นจึงจึงส่งสายเข้าไปท้าว่าพระเจ้าพี่ ครั้งก่อนหม่อมฉันเคยไม่เคยคิดประทุษร้ายแต่พระองค์เลยแต่หม่อมฉันก็ต้องถูกกักขังจองจำทำโทษท,ทั้งทั้งที่พระเจ้าพี่ไม่ได้พิจารณาเสียก่อนเชื่อแต่คำคนคนประจบสอฟรอนี่เป็นแบบนี้นะายคนเชื่อคนประจบซอฟรอนี่สัญญาไม่เป็นสัญญา สัญญา,ากันว่าอย่างไงไม่เป็นสัญญาตามเดิมเห็นพี่เป็นน้องกันแทนที่อย่ารักกันก็นไปเชื่อคนอื่นยกยอปอปั่นถือว่าก,กอดคอกันมาอย่างไงก็ต้องไปอย่างนั้นดีไม่ดีก็อยากจะเป็นประธานาธิบดีอยากจะเป็นกษัตริย์อยากจะเป็นอะไรต่ออะไรมันก็เยอะแยะว่าวโ,โ,โลกเวลานี้พิจารณาก็ไม่ไหวไอ้คนประเภทโลก โูเบาก็ดีโลบโมโทสันประจบซอฟรอก็ดีคนประเภทนี้ทําให้คนดีบันไลไม่มาเยอะแล้วฉะนั้นท่านที่บริหารบ้านบริหารเมืองเนะี่ยโปรดอย่าลืมอ่านประวัติศาสตร์ตอนที่เข้ามาดีก็จงดีตลอดไปถ้าไม่ดีเมื่อไรก็พังเมื่อนั้น เพราะว่าคนพลเมืองท่านหลายทุกคนเขามีน้ำใจเขามีชีวิตจิตใจเขามีความรู้สึกไม่ใช่ตุกตาอย่าคิดว่าพอมีอำนาจวาสนาและจะทําได้ทุกอย่างนั้นบรรลัยมาหลายๆแล้วจำไม่ด้วยเป็นนั้นว่าทางบอกต่อไปว่าที่พระเจ้าพี่เชื่อคำคนประจบสอเรล่าบัตรนี้หม่อมฉัน จะต้องคิดตัวทุรจริตเจ้าต่อเจ้าพี่บังละเอานตอบเมื่อก่อนนี้หม่อมฉันสุจริตมีความกตัญอยู่รู้คุณเคารพพระเจ้าพี่เจ้าพี่หาวหม่อมฉันเป็นกบฏตอนนี้ก็ต้องขอเป็นกบฏแม่ถ้าจะให้เกิดสงครามก็ขอให้พระเจ้าพี่หมายความถ้าไม่ต้องการให้เกิดสงคราม เขาขอให้พระเจ้าพี่มอบราชสมบัติให้กำมฉันเสียแต่โดยดีถ้าไม่ให้ก็จงเร่งเตรียมตัวออกมาชนช่างกำมฉันในวันรุ่งขึ้นเมื่อเรื่องนี้คล้ายกับเรื่องพระเจ้าไอา้เจ้ายี่พอดีฮะสู้กันตัวแต่ตัวเรื่องถ้าหาอย่าไปยุ่งเขาไม่ยุ่งเรามันสองคนนี่ เมื่อไม่รักกันในฐานะพี่ในฐานะน้องก็มารบก,กันตัวต,วต,วตว่ตัวดีกว่าไหมเก่งจริงๆแม้นี่เจ้าเท่าสารพัดพิษมันจะทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราฟังกันต่อไปนะแล้วเวลาอีกสองนาทีเอา้าสองนาทีก็ว่าไปฝ่ายพระเจ้าริธาชนกพอมาถึงตอนนี้เข้าก็ต้องตกบันไดพลอยโจรนะสิพระเจ้าพี่เนี่ย ยังคิดว่าเอถ้าเราไม่ยกไปรบกับเขาจะมอบให้มือก็ไม่เป็นเรื่องมันก็ต้องสู้กันสู้ได้หรือไม่ได้ก็จำใจจะต้องสู้ถือว่าเป็นขัติยะมณะเกษัตรต้องมีมานะในฐานะกษัตรย์สู้ได้ก็สู้สู้ไม่ได้ก็สู้ถ้าสู้ได้แล้วก็อยู่ไปไหลายปีถ้าสู้ไม่ได้วันพรุ่งนี้เราตายแน่ เป็นอันว่าเท่าสารพัดพิษตัดสินใจว่าต้องสู้ถ้าไม่สู้เขาจะถือว่าไม่เป็นกษัตริย์แต่ในขณนะเดียวกันนั้นพระองค์ก็ทรงเลีกพระมเหสีมาเวลานั้นพระมเหสีกำลงังทรงะคันอยู่พระเจ้าริทธาราชาจึงได้ตัดเรียกมาแล้วก็สั่งว่าน้องหญิง ขึ้นชื่อว่าสงครามแล้วไม่ดีเลยเพราะมีแต่ความพินาศเท่านั้นเหมือนกับการสาดน้ำรถกันย่อมเปียกปอนไปด้วยกันทั้างสองฝ่ายจะชนะฝ่ายเดียวนั้นไม่ได้หมายความว่าการชนะนั่นก็ต้องชนะชนะกันแน่แต่ฝ่ายชนะก็จะต้องมีแผลเทงานั้แม้ายังไม่ตาย พี่จะต้องยกพนออกไปสู้กับเจ้าโปราชนกผูเป็นน้องหากพี่เป็นอะไรไปแล้วก็เจ้าจงพยายามรักษาคันไว้ให้จงดีเจ้าจงคิดถึงลูกของเราไวให้มากมาสั่งเสียพระชายาแล้วก็ทรงยกพนออกไปเพื่อจะไปสู้กับน,น้องชายแต่ถ้าว่าไอก,การจะไปนีม่มันกลายเป็นลางสังหอน แต่้าว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นสาวกขององค์สมเด็จปะชิาวรวันนี้ยกทัพไปไม่ได้ประตูเมืองเปิดไม่ทันเพราะอะไรเพราะว่าเวลาหมดเสร็จแล้วต้องขอลาก,ก่อนขอความสุกสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี